กระจับเมืองเหน่อนะครับ มีพี่ๆจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ สั่งมา 10 ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บให้นะครับ ต้นพันธุ์ก็นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะเนี่ยเท่าๆฝ่ามือเลย หยิบมาให้ดูนะครับ รากฝอยแบบนี้นะครับ ความยาวที่เราตัดไปประมาณ 2 ฟุตนะครับ นี่คือ 1 ต้นนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปเก็บให้นะครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด 10 ต้นนะครับ ที่เห็นแหว่งๆไปตรงนั้นนะครับ ไปเก็บให้ ผลงานก็เหมือนเดิมนะครับ ต้นสวยๆแบบนี้นะครับ รากฝอยเขียวๆฟูๆเลย แล้วก็บางต้นเริ่มมีฝักนะครับ แถมไปให้ด้วยนะครับ จะได้เก็บฝักมากินกันไวๆนะครับ ข้อดีของต้นกระจับ เหมือนที่เคยบอกนะครับ มันขยายพันธุ์ไว มันจะแตกเนี่ยต้นใหม่หรือว่าไหลเนี่ยออกตามลำต้นเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เราก็แถมไปให้นะครับต้นนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยเห็นปะ นี่แถมไปให้นะครับ ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ ไปถึงก็ปลูกได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ มาถึงใบนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะเอกลักษณ์ของต้นกระจับอีกอย่างนะครับ ใบคือ มันจะเป็นรูปคล้ายๆใบเลื่อยเนี่ยนิ่มมากๆนะครับ นิ่มมาก 10 ต้น ส่งได้นะครับ